สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกวินทิพย์แสงมนตรี ชื่อเล่นชื่อเพลงค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรันพัฒน์สนวนครับ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องน้ำหนุนครับ
วันนี้หนูจะมาท่องสูตรคูณให้ทุกคนได้ฟังค่ะ 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 2 9 18 2 10 เป็น 20 2 11 เป็น 22 2 12 เป็น 24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 20 3 9 27 30 เป็น 30 31 เป็น 33 32 เป็น 36 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40 เป็น 40 41 เป็น 44 40 41 เป็น 44 42 เป็น 48 5 1 5 5 2 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 5 50 เป็น 50 51 เป็น 55 52 เป็น 60
Wow.
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60 เป็น 60 61 เป็น 66 62 เป็น 72
สวัสดีครับ